สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีตอนเช้า งานขื้นบ้านไหม่เจ๊สาย <coughs> ขึ้นแล้วอะไรได้เด้อ ฮะ ฮะ
มึงคือมาสวยแท้อยู่ใกล้
โอ้ยเช้าก็คือว่าสิบ่เช้าปานนี้เอ้ยเฮ็ดว่าก็ได้
ๆใกล้ยังบ่ทันอยู่
อืม อ่ะ
โอ้ยมาทันเลยเรา หากะแล้ว เอ้าเพิ่นหากะแล้วเนี่ย
แล้วเรียบร้อยล่ะ
หากะถึงเฮือน
ได้หม้อฟางมาทางใด แล้วแหละ ขึ้นนะ เออ ว่ามาแต่เช้าได้นี่ ว่ามาแต่เช้าได้นี่มาบ่ทันอันนี้แหละ ใส่เท่าใดก่อน ใส่เท่าใดก่อนให้
พอเนี่ยพูดใช่ ไปกินได้ค่ะ
อืม
กินอยู่พี่มาเนี่ยค่ะมา
ไม่ก็เอา
โอ้ยเผื่อมันไปน่ะนะเอาให้ใหญ่
อืม
ไม่ใหญ่นะผ่านไปร้านเนี่ย เอาไปร้านนี้เนี่ยตัวนี้ จังบ่ได้ไปเลย
แห่สามหอบบ่ <laughs> มาแต่เช้าแล้วนะว่า เอา
เอามาแต่เช้าแล้วบ่นี่
เออ
พี่น้องให้ประจุปัจจัยมาแข่งข้าวแข่งขวัญลูกเต้าเมื่อลังมา
จับอย่าพอจับลงก่อน
ไปอยู่ตามทาง
ผูกแขนคนเลยเหรอ
บ่อยเคาะบ่อยฆ่าบ่อยมาไก่มาทำ เออโยกก็เลย เออโนผูกคอก่อน
ใส่ในบ่
เพื่อนใส่ในขันนะลูกแล้วเออใส่โลก แขนเก่าแขนขวัญ
สี่พันหนึ่ง
แล้ว
ดาวใส่พันหนึ่งโล
สี่สี่สิบเอ็ดมือนี้เป็นมือนี้สี่สี่สัตว์มือนี้เป็นมือขึ้น
ไม่ คนมี
ให้เจ้าขึ้นบ้านน้ำไรมา
อุ้ยลิ้นมากรอกได้เมื่อคืนนี่
มันเป็นนางเสดาแล้วให้เจ้าขึ้น
หมอสูตรจะ
มากรอก
ต้น
สั่นแห้ง
นะ
พวกบ้านพวกนาพวกใหม่ให้ไปอยู่มือนี้มือนี้พวกใหม่พเราไปไว้มือนี้มือนี้
เด้อ โอ้มือกล้องก็รับค่าพนังอีก
พวกบงพวกเจ้าให้เป็นพวกเมียแต่ว่ามือนี้มือนี้แกงแหกตัวนี้เป็นพวกพวกเมียกันเป็นลูกกันพวกเป็นพวกเป็นเมียกันเป็นลูกเจ้าเลี้ยงมาคือเจ้าสมเอ็น อาจารย์เป็นพวกแก่เมียเขตพวกยิกเมียแซวจะเป็นพวกเพจแม่
อันนี้ผากไว้ซื่อๆเด้อแล้วก็เอาขึ้น
ใส่พอเป็น
ม่าน
ใส่
สาก
ว่ามา
พอเป็น
บักละ
เยอะคนเลย
พิธีซื่อ
อาหารยังผัดกันเสือเพื่อกันเสือสร้างยาได้
ใส่เป็นสากบักหนา
แตกไปหาสิพันเลย
มาจะย่ำเป็นเศรษฐีแม่ม่านยา
อ่าเอา
ฝากไว้คนละหาสิพัน
ตานและลูกยิ่งให้เลี้ยงลายและลูกใต้เจ้าเลี้ยงลาย
แตกก็บ่แล้วจังแตกกว่าเห็นว่า
กระจาย
แตกเลยเนาะทอดขึ้นเลยเนาะ
ก็ได้
และตโลธรรมะวัฏันติอนุวโนสุขังพลังมันยืน
แนวมันเนาะ
บ่ทันแล้ว
สาธ
อะเดี๋ยุว
มาคน
หมานละบาดอย่างมือหาพ่อเลยเนาะโอ้
มือ
นะ
โชคโชค
ดีมาก
อ่าให้คนนี้หน่อยคนนี้นี่กว่าเขา บริษัทปะสัพพนังบริษัทสัพพสังบริษัทสังปะสังกนัง
เออได้นั่นแหละ ขัดขังจะได้
ให้มันลังกับผูกน้ำลัง
สปะโลภาปนังวันเตเยสปะทนังสปะละภะละกันตุเทระตุ
อันแรกพอบ้านกลมน่ะใส่
อ่ะ
เออ
ลายปานใดอะน่ะ
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขา
โอ้จกใบหนึ่งมาจกหยะคืน
เขานอนไปแล้ว
อันนี้
เลยแล้วเพื่อจะได้ตำราบาสีผูกแขนให้เจ้าเจ้าก็ขึ้นเฮือนไหม
เอามา เอาเอาขนมไข่เลย
ทอนเลย
หญ้าบ่ใส่มีแต่กระเบื้องสังกะสีพามี
เอาขนมไข่เอา
ตอนหาสิพันบ่
เอาไข่ให้
บ่ทอนบ่เต้นเลยเอา
กะโล
ไข่ไข่
อืม
ให้ใจทอน
การเจ็บโซ่บ่มาใกล้มาทางผัดไปคือน้ำต้น
อืม
โอ้ทนบ่แทนเลย
ตาดขาดคือน้ำสมหวัง
มาเลยละเลย
ให้สมหวังให้
อ่ะ
มาคุณผัวคนอยู่
เจริญเงินแสนอะไรเข้าบ้านเงินล้านเข้าทาง
เอา
จะพูดให้
ทงเงินลงไหลเข้าไทย
มันยืนอยู่ดี
คือสร้าง
ไหลเข้าแล้ว
ไม่แห้งเลย
ปัญญาทุกมือ
ก็อยู่ดีมีแห้ง
เต้าเลยค่ะ
เว้ยเสี่ยว
ทุกอะไรเกิดตื่นมามือคุมทางมัน
เด้อสะลูก เดือนมันยืนมัน
คุมพันจะได้เรื่องสองหาจะเลื่อนย่ำย่ำ
อ่ะ
บ่ตื่นก็นำหลังเอ้ยบ่ได้ยากเด้อ
เต้าเลยค่ะ
มามาเยอะคนเลือกคนโน้เจ้ามีที่หัวควรใจไปอยู่สอนต้นสูงคนที่ตั้งหายจะมาหูจักเงิน บิดาทั้งมารดาพ่อพันธุ์ส่งเสริมมามา
ครับ
จับใคร
เยอะคนเลย
มาพ่อ
คนจะมาหอสถานท่องจะอยู่หันจะลุกลาไปเงินทองแก่ประการโดนมันหายจะโดนมัน
ดีไม่แห้งดีไม่แห้ง
พ้นพยาเบ็ดหายหายนี้เว้นห่างไกล
เบิดทุก
จัตโลธรรมวัฏันติอนุวโนพลังมันยืนตา
เสียงไอพอนกับสั่นจังได๋ก็
สั่นบ่
เอาพอข้างผูกกระหลานหน่อยแน่
เออจัดมามา
จักแสน
โดย
มาปั่นนะแม่เขาให้ปั่น
มามามา
นั่นแหละ
เออเอาไป
ให้เท่าแก่มักลอก
เออ
ผู้หาร้อยผู้ใส่มักลอก
ให้คนนี้ให้คนนี้มีคน
เอามาหน้าเดมาแม่จะผูกให้
สับ
เออ
สัพพสัพพโลกสัพพเนี่ยก็ได้
เออ
ให้มาก่อนกับผู้ก่อนกำลังผู้
ที่ที่ข้าใจให้
เออ
กำลังลูก
เลยมันแม่บ่ถึง
มา
ฮัลโหล
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดี
มาเยอะเลย
เมื่อไรเลย
กว่าเขาให้เงินให้เงิน
มา
เมื่อ
ข้าพเจ้ามีคนคอย
นี่แล้วแม่จะได้ตำราบาสีผูกแขนให้เจ้าเจ้า
ยังยังกระปุกแขนอยู่นี่
เมีย
ก็ขึ้นเฮือนใหม่
เมียใต้
หญ้าบ่ใส่มีแต่กระเบื้อง
ว่าได้สปอน ที่ที่
เออ
สังกะสีทา
เดี๋ยวบอกให้
แข็งพระอาทิตย์
มีดีมีแต่บุญล้วนๆไหลกับโพดโพดกับปูกะโล
ให้เจ้ามีสุขโมคลาอายุวโนสุขังพลังวันยืน
การเจ็บสู้บ่ได้เอามานำจักดีบ่ได้
พระสัญญามิโทวโลกิสุขสัพพมิติหาตังกันยังวะละ
ตัวดำปีปีก็บ่ได้มาเฮียงให้เจ้าใส่มือ
สาธุ
นะโมพุทธายะ
เงี้ยคือแก้วมือแน่นพ่อแม่ผูกแขนมือแน่นมือสุ่มมือเย็น
วะ นี่
ผูกและไก่ให้เป็นคือน้ำคือในขอบ่ให้เห็นเข็นบ่ให้พ่อสมต่อบ่ให้มีเงินแสนไหลเข้าบ้านเงินล้านไหลเข้าทงเงินลงไหลเข้าไทยเด้อสร้างลูกผูกให้นางเอ้ยเจริญเจ เงินทั้งผัวทั้งเมียเงิน
สาธุ
เงินดงเก่าเงินดอนเก่า
โดย อะไรมากบ่อัพ
<laughs>
บ้านเอาเบิด
โดย จะผูกให้นานค่ะ
อะไรบ้านผูกกันไป
ผูกเอาการบัดนี้
อืม
โดย
ก็เจ้าว่าแล้วบ่เลยได้เฮาก็มีแต่ผูกอย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> สิเมีย
โอ้
แล้วบ่เลย
ใหญ่ก็ใหญ่นี่เรานี่เห็นว่าเพิ่นใหญ่ พ่อบ่มีผู้มาเก็บคนหาแก้วน้ำเฮา
มือดีมืองามไปน้องเอ้ย แข็งแรงร่ำรวย
กินน้ำมันแล้วพ่อจะเสา
คืนนี้ให้ ให้เยอะๆ คือยังเอ่ย
ปาดไม้ดู
อีโทษก็ใหม่แจ้
เลย มะนาว
เอากันมาไว้กำลังม้วนน่ะ อ้ายมึงกูเชียร์กับอ้ายมึงเนี่ยนี่นะให้เมื่อกับเมื่อ เออ โอ้ยเราไปผูกแขนพอบ้านผูกเลยเด้อ ไปแดงๆไปแดงๆกับมายกเอาไปผูก
ผมไม่พูดเป็นเพราะว่า
เฮ็ดเมนูหยังนี่เนาะ อืมโอ้ยก็เพราะวันพุธแหละต่อไป เออหรือว่าเพราะวันกลมเป็นหัวหน้าเพราะวันพุธเป็นรองหรือใด
สองคนนี่ ต้องอันนั้นเนาะ
ๆฮะ
ต้องมีผู้หนึ่งรองต้องมีผู้หนึ่งเป็นเนาะ
เออมันจังไปนำกันเลย นี่พี่น้อง ถือว่า สำเร็จ
มาปวดหัวว่านแล้วก็แล้ว
ต้นพระบาทอีกแล้ว
ร้องมันเป็นหัวว่านเนี่ยก็จะมาปวดแล้วก็แล้ว
เฮ็ดหยังก่อทางนี้นะ
วิตามิน
เฮ็ดหยังอันนี้นะ
อ่าสี่สี่
เออ
สี่สี่ก้อย
อืม ก้อย
ห้าก็ไปลาด
<laughs> แห่แต่ยังมืดๆพี่น้องเอ้ยเฮามาน่ะขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ยังพากันน่ะเบิดคืนบ่คืนนี่นะ สบายดีพี่น้องมาวังชวนอยู่ประชานุภาพ
<laughs> อืม
แป้งแป้งอีกคือเก่า นะ นอนบ่ฮู้มืออะ โอ้ย
กลับมาแต่ส่งหมอพราหมณ์พี่น้องเอ้ย
เบิ่งไงสิตุ้ม นี่มั้ย
มาได้หลิน
มันน่ะละได้ ฮะ มันเอาให้มันเผาไปแหละ เออยาจ้ะ เอาให้มันเผาไปแล้ว เนี่ยมันว่ามันจะผูกแขนเขาอยู่บ่
ขึ้นไปพบกันนี่แหล้ว
อืม
เมียมันโทรมาถามว่า
เมนูพี่น้องเอ้ย มีจ้ำปลาคุยปลา
เด้นี่ปรุงเลย อันนี้ เดี๋ยวหัวเรือ
ยังผูกแขนทันแล้วบ่ แล้วแล้วบ่
ให้มาล้างผูกน้ำลัง
หมอพรเพิ่นก็พาเอาเมื่ออันขึ้นเฮือนคือกัน
ตั้งตั้งสีเช็ด โอ้เป็นได้เสือตัวตะมือ
เอาผ่าเสร็จแน่เห็นว่ากันนี่นะ
เออเขากำลัง
มาได้ที่พี่น้องพี่เฮ็ดปันแป๊ดแป๊ดอยู่ บ่ส่งมาให้แอมร้อยขวดหนึ่งโอ้ย
เราคนนี้คุ้มบ่สองสาม
โอ้
โอ้ ก็แล้วแต่เนาะ
ไม่ใช่ขายกาแฟนะจกมาโลด
ซื้อเลยนะ เปิดตู้ซะก่อน
อันนี้ของดวง พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม